ไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยรณรงค์
บ้าไปแล้ววิ่ง 53 นาทีนะครับ 10 โลครึ่ง 10.5 โล โอ้บ้าไปแล้ว
การหยอดวัคซีน
ตี 4แล้วนะครับ ออกเดินทางกัน ที่พระราม 8แวะซื้อกล้วยกินก่อนนะครับ 2 ลูก กาแฟด้วย20 นาที ถึงแล้วนะครับ ถ่ายดีป่าวะ หรือไม่ถ่าย เดี๋ยวเราไปวอร์มกันดีกว่า 10 นาที ค่อยเข้า แค่วอร์มยังเหนื่อยเลย เอาไงดี จะถ่ายหรือไม่ถ่ายดี ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีวะ วอร์มไป10 กว่านาทีดูเหงื่อขนาดนี้แล้วอ่ะ อากาศ 32 นะครับ น่าจะยากวันนี้ วิ่งให้จบก็พอดู แค่วอร์มขนาดนี้ เชี่ยเหงื่อออกเยอะกว่าเพื่อนแล้วมั้งเนี่ยกู นี่นะครับ box start ห้องน้ำนะครับ รถ โอ้ยไม่ไหวแล้วเหงื่อออกเต็มแว่นเลยครับต้องเก็บก่อน เอาแว่นเก็บก่อน เบลอ ใช้ไม่ได้แล้ว เก็บก่อน ตอนนี้ 4:50แล้วนะครับ เหลืออีก10 นาที เตรียมตัวสตาร์ทแล้วไปเข้าบล็อกละ
นะครับแล้ววิ่งมินิมาราธอนชูมือขึ้นสูงๆแล้วส่งเสียงกันหน่อย นักวิ่งระยะมินิมาราธอน10 กิโลพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะให้สัญญาณโดยการนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 ครับ ปล่อยตัวไปแล้วนะครับในระยะมินิมาราธอน10 กิโล นะครับ10 กิโลตอนนี้ปล่อยตัวไปแล้วนะครับสำหรับ
2 โลกว่าแล้ว โอ้ยคนเหนื่อย น่าจะไม่ไหววันนี้ ต้องผ่อนละ สู้ไม่ได้ เหนื่อยมาก ตอนนี้วิ่งอยู่ 42 43โคตรเหนื่อยอากาศมันร้อน ต้องเปลี่ยนมาเป็นวิ่งชิวๆแล้ว ไม่ไหวจริงๆ จบเมื่อไหร่ก็ เท่านั้นแหละ ป้ายบอกว่า4 โลแล้ววะ
รับ checkpoint กักตัวหลังป้ายได้เลยค่ะ
พอแล้ว กลับตัวละ พอดีกว่า มันเหนื่อยว่ะ วิ่งชิวๆดีกว่า ไม่ไหวแล้วครับ5 โล 5 โลแล้ววะ เหนื่อยมาก อากาศมันร้อนสุดๆยอมแล้ว ท้อมาอีก5 โลชิวๆไป โอ้ย จะ6 โลแล้วนะครับ เหนื่อยชิบหาย ต้องทิ้งอีโก้แล้วครับ เพราะว่า ฝืนต่อไปอาจจะเป็นลมได้ เดินกินละ2 แก้วแม่งเลย ร้อนโคตร ลดความร้อนก่อน หนักมากครับ ทางที่ดีเมษาเราควรจะซ้อมนะครับไม่ควรมาลง มันหนักเกินไป หยุดพักมั่งนะครับถ้าเราเหนื่อยอย่าไปฝืน ดันทุรังไปเราไปได้ไม่ไกล อาจจะน็อก ไปเรื่อยๆเขาเล่นชัย go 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 3 โล 3 โลกว่า 3 โลเกือบ4 5 กิโลกับตัวนะครับ เหลืออีก2 โลกว่า อีก2 โลกว่าเท่านั้น อย่างนี้เดียว ไปต่อ2 โล ค่อยๆไป เดินสักนาที ไม่ไหว สะพานอยู่นั่นนะครับ แล้วก็ไปสะพานแล้วก็ลงสะพานเลี้ยวเข้าแล้ว
ตัวแล้วครับพี่
เดินอีก โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน หงหน้าเนี่ยเส้นชัย โอ้โห ไกลแค่ไหนก็ไกล
แฟน
ลงเนินแล้วนะครับ หนังคนละม้วนเลยครับกับตอนเริ่มวิ่ง เดินไง เนี่ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้านะครับ นิดเดียวนั้น ไป ถึงแล้วนะครับตรงหน้า
21 กิโลฝั่งนี้นะครับอ๋อ10 กิโลสีน้ำเงินครับ
ครับ โอ้โห 53
ที่เรา เข้าไปไม่ถึงเพราะว่าเขามีสถานการณ์การขาดแคลนการ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการที่เราจะเข้าไปหยอดโปลิโอ ยา
ชื่อยา
แล้วเราก็ต้องคอยในพื้นที่ให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันโรคแพร่กระจาย ซึ่งจะไม่ให้กลับมาระบาดในประเทศไทยได้นะคะ เนื่องจากอินโดนีเซียนี่ก็อยู่ใกล้กับประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยรณรงค์นะคะ
บ้าไปแล้ววิ่ง53นาทีนะครับ10 โลครึ่ง
ถ้าเราเห็นเด็กที่ไหนอายุต่ำกว่า 5 ขวบ
10.5 โล โอ้บ้าไปแล้ว
ยังไม่ได้รับการหยอดวัคซีน เราก็ควรจะพาไปหยอดวัคซีนนะคะ หรือแม้แต่เด็กที่เป็นต่างชาตินะคะ
อากาศมันคือ
อายุต่ำกว่า 15 ปีนะคะ
ตัวแปรที่สำคัญที่สุดนะครับ
เราก็เป็นเป้าหมายของเรานะคะ
สุดยอด
ส่วนพื้นที่รณรงค์4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เราว่า
ลากูน่ากู ตาย ร้อนชิบหายภูเก็ต
ยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลา ชายแดนตะวันตกไทยเมียนมา
น้ำน้อยไปหน่อยต้องกินสัก5 แก้วเนี่ย
แถวจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนกาญจนบุรีราชบุรีนะคะ
คนตักไม่ทัน
อันนี้เราก็ยังค้นพบนะคะว่ายังมี เล็ดลอดไป เพราะฉะนั้นนะคะ We are this polio แปลว่าอีกนิดเดียวโปลิโอก็จะหมดไปจากโลกนี้นะคะ
กินเลย
เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันนะคะ อย่าให้โปลิโอ
เจอน้ำแล้ว
หลงเหลืออยู่ในโลกของเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีโควิดมาแทรกแซงแต่โปลิโอก็ยังเป็นโรคที่ยังน่ากลัวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราทุกคนช่วยกันนะคะ
สุขใดเล่าเท่ากินน้ำตอนเหนื่อย
ทีนี้จะช่วยกันยังไงครับ ไม่ใช่เพียงแค่มาเดินวิ่งการกุศลในวันนี้ แต่จากที่ท่านลงให้ทุกๆคนพาเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีไปหยอดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอ
ครับขอบคุณครับ
ในช่วงนี้จะมีประชาสัมพันธ์เล็กน้อยสำหรับสหคลินิก
ขนมครับ
Bangkok Anti Angel Center
ไข่เจียว
นะ ผมอ่านถูกป่ะไม่แน่ใจ
ทอดมันปลากาย
สหคลินิก Bangkok Anti Angel Center เป็นศูนย์สุขภาพครบวงจร
กระเพาะปลาก๋วยจั๊บ
เพื่อตอบสนองคนไลฟ์สไตล์นะครับสำหรับคนทันสมัย และผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ ซึ่งเป็นการรักษาที่มุ่งเน้น ไปถึงการหาสาเหตุ ของความเจ็บป่วยมากกว่าการที่จะเป็นเพียงแค่การรักษาตามอาการนะครับคือหาสาเหตุนะเนาะ เราก็ที่จะ
สะพานพระราม 8
ดูแลสุขภาพเพื่อความสุขของท่านและคนที่ท่านรักภายใต้การบริหาร
ขวบไปรับการหยอดโปลิโอ ให้ครบทุกคนนะคะแม้แต่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นแรงงานต่างด้าวหรือชาวต่างชาติก็แล้วแต่ ประเทศไทยนะคะให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ เพื่อจะได้กำจัดโปลิโอให้หมดไปให้สิ้นซากจากโลกนี้ค่ะ
วิ่งช้าขนาดนี้เพราะว่า อากาศมันร้อนสุด แต่ก็เต็มที่ ร่างกายเราอยู่จุดไหนเราต้องยอมรับ นะครับ ฝืนไปก็ ตาย แค่นี้ก็ทรมานมาก <laughs> อย่างงานหน้าเจอกันที่ลากูน่านะ ภูเก็ต ไม่ถือกล้องแล้ว ดูสภาพแล้ว อายเขาวิ่งอย่างนี้ กินข้าวกันสักหน่อยดีกว่า
นะครับเพราะปัจจุบันนี้เสื้อวิ่งนะครับเป็นเสื้อที่เราสังเกตได้ผมไปไหนผมก็ใส่แต่เสื้อวิ่งนะ
ข้าวหมูแดง